หรืออุปกรณ์ใดๆเลยครับ เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งกับการจัดซื้อจัดจ้างทั้งครุภัณฑ์หรือการหรือการดำเนินการโครงการก่อสร้างก็ดี ซึ่ง ผมก็ได้ไล่เลียงไปในเบื้องต้นเมื่อวานนี้แล้วว่าให้โฟกัสกับคำว่างบแปร งบแปรเนี่ย เราอย่าคิดอย่างนี้ครับว่าพอได้ยินคำว่างบแปรแล้วต้องมองว่ามันเป็นเรื่องของการคอร์รัปชัน งบแปรมีทั้งดีและไม่ดี ที่ไม่ดีคือมันก็เป็นแหล่งในการทำคอร์รัปชันได้เหมือนกัน งบแปรเป็นอย่างนี้ครับเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจ ในการพิจารณางบประมาณเนี่ยนะครับ ทางสภากรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณของกรุงเทพมหานครเนี่ยซึ่งปีหนึ่งก็ก้อน กลมๆก็ประมาณสัก เก้าหมื่น ล้านซึ่งโครงสร้างโดยปกติก็จะมีคณะกรรมการทั้งสิ้นสามสิบหกท่านก็ประกอบไปด้วย ของทาง สกนะครับยี่สิบเจ็ดท่านนะครับแล้วก็จากทางฝ่ายบริหารคือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแต่งตั้งมาอีกเก้าท่านนะฮะรวมแล้วเป็นสามสิบหกท่าน ในส่วนของสกเนี่ยนะครับก็เป็นสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยสิบสี่ท่านของก้าวไกลหกท่าน ประชาธิปัตย์หกท่านแล้วก็สกอิสระอีกหนึ่งท่านนะครับรวมๆกันแล้วฝั่งสกยี่สิบเจ็ดบวกกับฝั่งของผู้ว่าเก้ารวมกันเป็นสามสิบหก ไม่ได้มีข้อบังคับใดนะครับที่ห้ามไม่ให้คนนอกหรือบุคคลภายนอกที่มีความรู้ความสามารถเรื่องการงบประมาณหรือมีประสบการณ์ทางวิชาชีพในการตรวจสอบการทุจริตเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการวิสามัญด้วยซึ่งนี้ผมก็ตรวจสอบข้อบังคับเป็นที่เรียบร้อยในเบื้องต้นแล้วนะครับ อย่างไรก็